สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะก็จะมาเล่านะคะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมากับชีวิตเนาะก็ผ่านมาแล้วว่าครึ่งคนนะคะ การเรียนของเรานะคะในแต่ละรอบนั้นคือมันช่วยอะไรเราบ้างนะคะ ก็พี่ก็เป็นหนึ่งคนเนาะที่ผ่านการเรียนมาหลายอย่างมากนะคะ ก็คือจบการศึกษาครั้งแรกก็ อ่าประมาณปี สองพันสี่ นะคะ คืออายุ ยี่สิบสี่ ประมาณนั้นนะคะ ปี สองพันสี่ เนาะ ก็พอจบการศึกษาเสร็จเนาะก็มาทำงานนะกอกๆแกกๆไปเลยนู่นนี่นี่นั่นนะคะ ก็ เอ่อมาตั้งธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่บ้านตั้งธุรกิจส่วนตัวเป็นบริษัททัวร์ขายตั๋วเครื่องบินอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ ทำแบบว่าอสังหาริมทรัพย์ร่วมด้วยนะคะ ก็ซื้อคอนโดมาให้เขาเช่าอะไรแบบเนี้ย เสร็จแล้วทีนี้ก็มาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกเบื่อกับชีวิตนะ ก็เลยไปเรียนต่อนะคะ ต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ ที่สหรัฐอเมริกาจนถึงปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็เรียนจบใช่ไหม เรียนจบปริญญาเอกมา ทีนี้ก็ กลับมาทำธุรกิจส่วนตัวอีกนั่นแหละค่ะ ก็ขายเป็นอาหาร ทำเป็นบริษัทเป็นพวกอาหารเสริม nutrition อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เสริมความงามอะไรพวกนี้ พอทำมาได้สักระยะหนึ่งมันก็ถึงจุดอิ่มตัวเนาะ เพราะว่าแรกๆเนี่ยเราเข้าตลาดมาก็ มีผู้เล่นคู่แข่งน้อยเนอะ ซึ่งแต่ปัจจุบันเนี่ยคู่แข่งก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนาะ ก็ ก็เลยมาถึงจุดหนึ่งก็ไปเรียนต่อนะคะ ไปเรียนต่อแพทย์แผนไทยเนาะที่สถาบันแห่งหนึ่งนะคะ ที่ชื่อดังใช่ละ ก็ประมาณปี สองพันสิบแปด นะ เราก็ได้ไปเรียนแพทย์แผนไทยมาจนตอนนี้ก็ จบแพทย์แผนไทยเภสัชกรรมแล้วล่ะ ระหว่างทางที่เรียนก็เกิด สถานการณ์โควิดขึ้นมาเนาะ สถานการณ์โควิดก็เราก็ไม่รู้ว่า มันจะจบเมื่อไหร่หรือมันจะเป็นอย่างไรนะ แต่ธุรกิจที่เราทำเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเยอะมาก ก็คือ ก็ ก็เลยมีความคิดว่า เราไม่ไม่รู้จะดำเนินต่อไปดีไหมเนาะ ก็เลยเข้ามาเรียนตัดสินใจจบแพทย์แผนไทยปุ๊บเนี่ย ยังไม่ทันจบดีเวลาก็ดิฟกันอยู่นิดหน่อยก็ไปสมัครเรียนนะคะ แพทย์ แผนปัจจุบันที่ประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะ ก็เรียนมาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ก็ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ สี่ เทอมนะคะ ก็จะเป็น intern ฝึกงาน ลาวอร์ดนะคะ เป็น intern clerkship นะคะ ปีสุดท้ายของฟิลิปปินส์เขาจะเรียกว่า clerkship นะคะ ก็ได้ลาวอร์ดที่ที่นู่นเนาะเสร็จแล้วก็รับปริญญากลับมาไทยนะคะ ก็มา extern อีกหนึ่งปีเพื่อจะสอบไปประกอบโรคศิลป์เนาะ ซึ่งชีวิตพี่นี่พี่ก็พูดตรงๆนะว่าพี่อายุเลขขึ้นเลขสี่แล้วนะ ไม่ได้พูดอย่างไม่อายเลยนะคะ ก็ ก็ยังต้องเรียนอยู่นะ เรียนจนแก่เลยอะค่ะ ก็หวังว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นนะ พี่เรียนจบมาทุกอย่างคงจะดีนะคะ ก็เล่าเป็นวิทยาทาน